ทำยังไงผู้ชายจึงจะรักษาสัญญาที่เคยให้ไว้กับเรา มีหลายเคสค่ะ ผู้ชายสัญญาว่าจะรักจะดูแล จะทนุถนอม จะโฟกัสเราเป็นหนึ่งเดียวในใจ แต่ทำไมหลายคนจึงละทิ้งคำสัญญานั้นไป มนุษย์เรานะคะ มองอย่างเป็นกลางที่สุดคือเราเปลี่ยนแปลงไปตามโลกยุคสมัยใหม่ ตามบริบทตามสังคม ตามทุกสิ่งทุกอย่างแวดล้อมตัวเรา ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปค่ะ คำมั่นสัญญาของผู้ชายก็เป็นเพียงลมปาก สิ่งซึ่งยึดถือได้ดีที่สุดคือตัวของเรา ที่เราจะสามารถทำให้เขาโฟกัสที่เรา ที่เราจะสามารถสั่งหัวใจให้เขาเนี่ยหลงไหลรักเรากลายเป็นเส้นทางประสาทแห่งความรักได้ในที่สุดนะคะ เทคนิคที่จะทำให้เขาโฟกัสและรักษาสัญญากับเราตลอดไปคือการสร้างภาพจำทางอารมณ์ค่ะ ภาพจำทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆเป็นภาพจำที่งดงาม ง่ายๆเลยเช่นคำพูดที่เราสื่อสารที่เราพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ ในกรณีที่สมมุติถ้าผู้ชายเขาชมเรามาว่าน้องก็ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะ แบบนี้ให้เราชมเขากลับไปเลยค่ะว่า ตั้งแต่ได้คบกับพี่พลังงานในตัวพี่ทำให้น้องอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ น้องจึงตั้งใจไปเรียนทำกับข้าวให้อร่อยขึ้น วันหนึ่งเราเล่นเปียโนได้ มาเล่นให้เขาฟัง น้องก็เก่งเหมือนกันนะ ให้ชมเขาตอบกลับไปค่ะว่า เพราะได้เทคนิคได้การเรียนรู้ดีๆจากพี่ทำให้น้องรู้สึกอยากพัฒนาอยาก up skill ตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณเขาในมิติที่ไม่มีใครขอบคุณ เช่น ขอบคุณเขาว่าตั้งแต่ได้รู้จักกับพี่เนี่ย น้องรู้สึกว่าน้องได้เป็นตัวของตัวเอง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหลายอย่าง ได้แอบเลียนแบบการใช้ชีวิตของพี่ด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของน้องนะคะ การชื่นชม การขอบคุณในมิติที่ไม่มีใครชมเขา อันเนี้ยจะทำให้ผู้ชายมีความสุข จะเกิดภาพจำทางอารมณ์แห่งความงดงามซ้ำๆย้ำๆ อย่าลืมเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมกลิ่นใหม่ เปลี่ยนการแต่งหน้าใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราบ้าง เป็นคนใหม่ ซึ่งมีความสดใหม่ สำคัญคือความสดใส ความน่ารัก แววตาของเรา ทัศนคติของเราค่ะ ตราบใดที่เรามองทุกคนมองสิ่งอื่นๆรอบกาย มองปัญหาอุปสรรคทุกอย่างด้วยความรู้สึกที่ว่าเราจะได้เรียนรู้และเติบโตจากสิ่งนั้นนะคะ เรามีความสุขให้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้ สิ่งนี้คือ inner ในใจ คือพลังที่จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดโดยไม่รู้ตัว โดยที่เราไม่ต้องพูด ผู้ชายค่ะ เขาจะได้รับแรงดึงดูดแห่งพลังความสุข เขาจะอยากอยู่ใกล้เราเสมอ เขาจะมองเราเป็นบ้านใจ เขาจะรู้สึกผูกพันทางอารมณ์กับเราอย่างลึกซึ้ง นี่แหละค่ะ ภาพจำทางอารมณ์ที่จะทำให้ผู้ชายฝังใจกับเรา รักเราอย่างลึกซึ้งแล้วก็สุกงอม เขาจะรักษาสัญญาใจ เขาจะรักษาคำพูดที่ว่าจะโฟกัสเรา ที่จะรักเราคนเดียวตลอดชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเราออกแบบได้และสร้างได้ ขอให้มั่นใจค่ะ